สวัสดีค่ะ พ่อแม่เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีคุณครูแมวเหมียวเด้อค่ะ <laughs> บรรยากาศรอบบ้านเด้อ มุมหนึ่งสำหรับการถ่ายรูปของคุณครูเด้อ ที่คุณครูแมวเหมียวจัดสวนไว้นะคะ มื้อนี้เป็นวันศุกร์ที่ 12 เมษายน 2567 อยู่บ้านหนองแดง บ้านของคุณครูที่อาศัยอยู่ เพิ่นกะจัดงานเบิกเนตรบ่คะ ว่าซั่นบ่ ที่มีพระพุทธรูปนะคะ เพิ่นก็เบิกเนตรตั้งแต่ตี 5 คุณครูก็ไปทำบุญ หลายๆ คนหลายๆ ท่านก็เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดของคุณครูอยู่นะคะ ประมาณ 20 นาทีนี่แหละ ให้กำลังใจพ่อแม่เพิ่นที่เพิ่นพากันไปรำถวายเนาะ ไปกินอาหารโรงทาน เพิ่นบ่ได้เปิดหลายดอก ก็มีน้ำดื่ม มีไอศกรีม ก็อร็ดอร่อยมาแล้ว คุณครูก็เลยแวะกลับมาบ้านก่อน สิมาเปลี่ยนเสื้อผ้าได้บาดนี้ ไปเป็นนางสงกรานต์ <laughs> กะสิเล่นน้ำเต็มที่เนาะ ปีละครั้งปีละคราก็เอาม่วนๆ นำพ่อแม่เพิ่นแหน่ เพิ่นก็จะแห่ต้นเงิน คุณครูก็เลยว่า เดี๋ยวจะไปแห่นำกันกับเพิ่นนี่ล่ะนะคะ ก็เอาเงินไปถวายวัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บ่ได้เฮ็ดต้นเงินปีนี้ เพราะว่าเอาเงินไปเลยนะคะ เพราะว่าอันภารกิจนั่นนี่หลาย เห็นภาพมานะเป็นมารีนา ก็นึกถึงภาพเจ้าของที่เป็นมารีนี่คือกันนะ <laughs> เอามาเปรียบเทียบกันเนาะ โอ้ย สมเป็นลูกสาวของคุณครูเด้อ แต่งตัวเลิศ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  เบิ่งนำกัน คุณครูแม่ก็จะให้เบิ่งภาพของคุณครูกันได้ว่าน้องมารีนา ลูกสาวคุณครูมารีนี่สิเป็นแบบใดนะคะ ความน่าฮักเป็นตาแพงของน้องกะนี่ล่ะเนาะ ได้รับบทบาทอีหยังมา เฮาก็เป็นศิลปิน เฮาก็ต้องแสดงให้ได้เต็มที่ ให้ถืกอกถืกใจพ่อแม่เอฟซี ให้ถึงบทถึงบาททุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับมอบเนาะค่ะ แล้วก็ขอให้กำลังใจเนาะค่ะ ที่บอกว่ามาลัยเหี่ยหายไปก็โอ้ย เจ้าแม่เนาะ ดุแท้ มื้อใดอาแคทอาพลอยบ่อยู่แล้วก็เฮ็ดให้บักหล่า คือว่าล่ะเนาะ มันเต็นท์มันก็ได้น้อยอยู่ เอาหยังปกไว้ปิดไว้จั่งใดมันก็เหี่ยก็หายคือเก่า ต้องให้กำลังใจสู้ๆ ไปเนาะ เพราะว่าจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะลูกเนาะ กะคนที่ไปอยากได้ของเพิ่นกะจะแม่นเนาะค่ะ กะบ่ได้เจริญ บ่ได้รุ่งเรืองหยังดอกเนาะ อาศัยได้เงินไปบนความทุกข์ของคนอื่นนะคะ ก็ฝากไว้เนาะ ให้จักสิบอกว่าให้ดูแลดีๆ แบบใดเนาะ ก็เก็บไว้ ก็เจ้าของก็ขึ้นไปแสดง ขึ้นไปแสดงบนหน้าเวที ลงมาก็บ่ได้เบิ่งเนาะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ขนาดพ่อแม่เอฟซีเฝ้าเต้นกันให้อยู่ก็ยังบ่ได้เห็นตรงนั้น โอ้ยเนาะค่ะ นี่ต้นบักหล่าเด้อ คุณครูแม่ก็ขอให้กำลังใจ เอ้า มื้อนี้ต้องฟังบทเพลงหยังล่ะ สู้เท่านั้นบ่ <laughs> เพลงสู้เท่านั้นเนาะ มื้อนี้เนาะ ให้กำลังใจบักหล่านำ กะเบิ่งภาพน่ารักน่ารักของมารีนา คู่กับคุณครูมารีนี่ไปนำกันเด้อ ในบทเพลงสู้เท่านั้น ให้กำลังใจบักหล่าไปนำกัน สุขสันต์วันสงกรานต์ หลายๆ หมู่บ้าน หลายๆ ชุมชนกะได้เปิดการ หยังก็การชุ่มฉ่ำมานะ ท้าทายความร้อนไปนำกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาฟังบทเพลง เบิ่งภาพสวยๆ ของคุณครูแม่เหมียวกับน้องมานะไปนำกันนะ สมเป็นลูกของคุณครูเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สู้เท่านั้น แล่นตามความฝันมาตั้งแต่น้อย ก็คงมีบ้างที่ท้อถอย เหลียวมองข้างหลังยังมีคนรอ ถอยหลังกะล้ม คนรอทับถมฮู้บ่ แนมเห็นแต่หน้าแม่พ่อ เป็นแรงใจให้ลูกก้าวเดิน พบอุปสรรคมากมายนี้ไม่เคยเกี่ยง การงานก็ไม่เคยเลี่ยง หนักเอาเบาสู้เผชิญ คนมองต่ำต้อย ความรู้มีน้อยเหลือเกิน ทำหยังกะพอกะเทิน บ่ดีเด่นดังส่ำเขา แบกเอาภาระหนี้สินทางบ้านก็รอ หนี้ ธ.ก.ส. รายปีนี้ไม่บรรเทา ย้อนบ่มีกิน จั่งใดก็ต้องกู้เขา สิมาขายข้าวในเล้าเหลือพอได้กิน สู้เด้อบักหล้า เดินหน้าต่อบ่ต้องถอยคืน อดทนกล้ำกลืน บืนไปอย่าให้เขาหมิ่น อย่าอวยคืนหลัง ให้คนนินทาติฉิน ไปเถอะโบยบิน สู่เป้าหมายเส้นชัยยังรอ แบกเอาภาระหนี้สินทางบ้านก็รอ หนี้ ธ.ก.ส. รายปีนี้ไม่บรรเทา ย้อนบ่มีกิน จั่งใดก็ต้องกู้เขา สิมาขายข้าวในเล้าเหลือพอได้กิน สู้เด้อบักหล้า เดินหน้าต่อบ่ต้องถอยคืน อดทนกล้ำกลืน บืนไปอย่าให้เขาหมิ่น อย่าอวยคืนหลัง ให้คนนินทาติฉิน ไปเถอะโบยบิน สู่เป้าหมายเส้นชัยยังรอ ไปเถอะโบยบิน สู่เป้าหมายเส้นชัยยังรอ